สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องuaichaiน้ำอ้อยคั้นสดนะครับ ได้งานมาก็พังไปเสียแล้วครับ โดยการไม่เข้าอกเข้าใจกันนะครับ เราไม่ได้งานนี้ต่อนะครับเพราะว่า เราทำผิดเงื่อนไขนิดหน่อยแล้วคุณยายแกก็ไม่พอใจอ่ะมาฟังข้อตกลงขั้นตอนครั้งแรกเลยนะครับ
มีผักมี มันก็ผัก ไม่ใช่ผักอันสูงผักนั่น
มันก็เสมอถนนนั่นแหละ
มันก็เสมอแหละแต่ผักกันไม่ใช่มาถึงทำมาเทมาถึงถนนจันดำที่เขาเทไว้ไหมเรา
หลังจากที่พูดคุยกับคุณยายวันสองวันนะครับน้ำยังไม่แห้งเลยนะครับทำความสะอาดบ่อก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ รถแมคโครเข้ามาลงปฏิบัติการเลย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าไม่มีใครแจ้งว่าจะเอารถมาขุดแล้วนะ จะเอารถมาวิ่งแล้วนะก็ไม่มีใครแจ้งนะครับ ก็เห็นใจคุณยายนะครับที่เจ้าของงานนะครับจริงๆแล้วเราทำผิดเงื่อนไข หลายประเด็นเหมือนกันนะครับจะมาโทษเจ้าภาพก็ไม่ได้นะครับว่าทำไมเจ้าภาพถึงเลิก จะเลิกจ้างเรานะครับ ต้องสั่งหยุดงานก่อนแล้วมาไปพูดคุยกันก่อนนะครับ ทีนี้ เราก็จริงๆเราก็ผิดด้วยนะครับเพราะว่า อะไรต่างๆเนี่ยมันขาดการพูดคุยกันขาดการสื่อสารแล้วก็ อะไรนะหลายๆด้านนะครับเราทำงานโดยพละการนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพูดคุยกันก่อนที่จะเริ่มงาน ไม่ใช่นึกอยากจะเริ่มก็เริ่มเลยนะครับอันนี้ก็ผิดนะครับแล้ววิธีการอะไรต่างๆผิดหมดครับจะโทษเจ้าของงานก็ไม่ได้อันนี้ผมพูดอย่างเป็นกลางนะครับ ลูกนี้นะครับนี่ต้องดูดน้ำออกนะครับนี่เห็นไหมยังหญ้ายังอยู่เต็มเลยแล้วน้ำก็ยังมีนะครับมันต้องเอาไมคโครเข้าไปกวาดทำความสะอาดก่อนนะครับว่า ให้มันเรียบร้อยก่อนที่เราจะลงมือขุดนะครับไม่ใช่จู่ๆเอาไมคโครมาก็มาลุยขุดเลยนะครับทีนี้ หน้างานก็ไม่เรียบร้อยพอเจ้าของงานมาเห็นก็ตำหนิว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำความสะอาดก่อนอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าดินที่แกต้องการไปถมเนี่ยมันจะต้องเป็นดินที่แห้งนะครับ เป็นดินที่ ไม่เละนะครับผมจะได้แน่น อันเนี้ยเจ้าของงานเขาต้องการอย่างนี้ แต่ทีนี้เรา ก็มาขุดก็ไม่ได้รับอนุญาตยังไม่ได้อะไรเลยก็ลุยเลยนะมันก็เสียหายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์ เบื้องต้นที่ไม่เคยพบเจอเหมือนกันที่เราก็ทำงานผิดพลาดนะครับหลายด้านหลายอย่างอันนี้ก็ต้องยอมรับผิด นะครับก็เลยยอมจำนนไปว่า ถมได้กี่เที่ยวก็ไปพูดคุยกันนะครับหาทางออกที่ดีซึ่งกันและกันโดยที่ไม่กระทบกระทั่งกันนะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับทีมนายหน้าทีมแมคโครนะครับก่อนที่จะปฏิบัติงานหรือก่อนที่จะทำงานนะครับ ถ้าอยากจะได้ชื่อเสียงและก็รักษา มาตรฐานการบริการ เราก็ต้องรักษาคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้กับเจ้าภาพไว้วางใจอุ่นใจ นะครับ ก็เห็นใจคุณยายก็ในคลิปนี้ถ้าคุณยายหรือญาติๆคุณยายได้ดูคลิปนะครับ ก็ทางทีมงานเรากราบขอโทษคุณยายจริง ๆ ว่าเราผิดจริง ๆ นะครับ อันนี้ไม่ถือโทษโกรธเคืองคุณยายนะครับ แต่คุณยายจะพิจารณาจ้างต่อก็มาพูดคุยกันใหม่นะครับ แล้วก็ถ้า ยังไม่จ้างยังไม่สมเหตุสมผลยังไม่เอา ขอพักก่อนก็เราก็ยินดีน้อมรับนะครับ ความคิดเห็นของคุณยายนะครับ อันนี้เป็นการผิดพลาดของเราเองนะครับ ส่วนอะไรต่างๆนะครับ ทีมแมคโครทีมรถดำทีมนายหน้านะครับ การบริการ การจัดการอะไรต่างๆ ขอให้เป็นอุทาหรณ์เช่นกันนะครับ ต้องอะลุ่มอล่วยซึ่งกันและกันนะครับ ก่อนที่จะทำงาน ก่อนที่รับงานมา ก็ต้องมาพูดคุยกันดีๆนะครับ ถ้าเราไม่พูดคุยกันก่อนเนี่ย งานเกิดข้อผิดพลาดมาปั๊บเนี่ยทีมงานเราเสียหายนะครับ ฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้องเป็นตามระบบ ไม่ว่าจะเป็นแมคโครไม่ว่าจะเป็นรถดำไม่ว่าจะเป็นทีมงาน หัวเรือใหญ่นะครับ แล้วก็ทีมงานรองๆลงมานะครับ ก่อนที่จะทำงานก็ต้องชี้แจงกัน ตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยผมยอมรับว่าผมไม่รู้จริง ๆนะครับ ว่าทีมงานเราลงมือทำแล้ว ก็ จะต้องแก้ไขเพิ่มเติมอีกหลายประเด็นหลายเรื่องนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพูดคุยกันใหม่ตกลงกันใหม่นะครับ หลังจากงานนี้แล้วเสร็จไป นะครับเราจะได้ งานต่อ หรือไม่ได้งานต่อก็เดี๋ยว พูดคุยกันใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราถูกยกเลิกไว้ก่อนนะครับ ให้สต็อปไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน โดยที่มาเจรจากันใหม่ มาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หาทางออกที่ดีทั้งสองฝ่ายนะครับ ว่าเราจะ ทำกันยังไงไปยังไงนะครับ มาข้อตกลงกันใหม่ เอามาดูหน้างานครับ ตอนนี้ แต่ทุกสิ่งก็ต้องควรระวังนะครับ ถ้ามันมีผลกระทบ เกี่ยวกับการบริการอย่างนี้ต่อๆไปเนี่ย ทีมงานเราก็จะเสียหายนะครับ ฉะนั้นแล้ว มันจะต้องระวัง นะครับ ระวังทุกด้านอย่าให้เกิดนะครับพอเกิดปัญหาเพราะมันแก้แล้วมันแก้ยากแก้พอทีมงานเราทำงานแล้วมันเป็นตำหนิ นะครับ มันก็เกิดไม่ความไม่สบายใจอะไรหลายๆด้านนะครับ ปัญหาก็เกิดตามมานะครับแต่ไม่เป็นไรครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ สู้ๆนะครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง สวัสดีนะครับ